นภาเป็นหมอลำขี้เล หุ่นไม่เทยังเขาให้สงสารเชียร์เพนนี้ไว้ให้นานๆเป็นลูกหลานลูกเต้าคนต่อไป ถ้ามีงานก็เชิญไปติดต่อ กับแม่พ่อเพ่นได้ไม่ขัดสนสาวัตถีนั้นนาเป็นตำบล ไม่ขัดสนเชิญพี่น้องไปได้เลย แฟนแฟนเลย แฟนเอ้ยเอาใจพี่เนื้อสาวัตถีแท้แท้ แท้แท้ขันไปยื้อยองยามกินข้าวน้ำบัดเมื่อยามหิวยามมีการมีงานใส่บุญงานเจ้า ยามเงาเอาเสียงเพ่นนั้นเป็นเพื่อนกล่อมเตือนหัวใจให้คลายเหงา เสียงเพนนี้อาจจะช่วยบรรเทา รูปไม่สวยเหมือนเขาให้ช่วยเชียร์เชียร์เพ่นไหว เพ่นไหวเอาใจหนุนทรงที่ดำรงอยู่ได้ถ้าแฟนนั้นซอยเชียร์ รูปตามเตี่ยเชียร์แน่จะคนฝากเสียงลอยลมบน ไปกล่อมแฟนวัดยามกลม
ฤดูการปานพ้น ครบเดือนหนึ่งนักพอดี แต่ลูกชายสาตีบ่ส่งข้าวหนอทางบ้าน โอ้ย ทรมานใจเอาให้เขาบ่กินนอนบ่อิ่ม ก็เป็นห่วงลูกหลาตะวันคอยแห่งคิดหลาย เมืองกรุงเทพคงบ่มีโควิดหลาย มาบังเกิดกะทันหัน ค่อยแต่วันแต่คืนกลับแต่บ่ทันมาไกล ขึ้นรถไฟมาทางพี่ น้องค่ายมีรถเดินผ่าน สาย288 244แล่นทุกมือบ่มีได้ขาดสาย อีกบ่นานคงพบพ่อ ลูกสายพ่อสิขึ้นกลับไปทำงานมีเงินแสนสินั่งคอย หนอในบาท โอ้จะเป็นจังไดเนาะ บักสาตี พากันเป็นการเหตุงานเมืองกรุงเทพกรุงไทย ป่านนี้เมตซีรีป่านปีงเขา เฟซกะหายหลายไก่เนี่ยบ่ชงข่าวหาพอเลยนี่แม่ บ่คิดน้ำพอเลยดีๆบ่คิดเห็นหัวอกหัวใจพอจักเม็ดนี่ ว่าพอฉีกคืดน้ำ โทรศัพท์โทรศัพท์ก็บ่มีถามเขาไผก็ว่าบ่ได้ยินบ่ฮู้จักจักสิเฮ็ดจังไดเว้ามาแล้วอกอังทางเพไว้ละก็ได้ ไอ้จังไดเนาะลูกเอ้ย
พ่อ
เอาห่วย
พ่อจมหยังพ่อ พ่ออุกอังอยู่ผู้เดียวแท้มันจมเรียงหยัง
ปู่หวัดดีครับ
เอา
เป็นยังไงก็พ่อ
อกอังทางเพ น้ำบักซาตีนี่ละ
เอา
เป็นจังไดสุได้ยินข่าวมันบ่
ก็บ่ต่างกันดอกพ่อ ป่านี่
บ่จางจังได
ก็ได้ยินเพิ่นซาเพิ่นลือคุมเหนือคุมใต้กะซาบ่ว่าอันเดียวกันนี่ละพ่อ
ชาวาแนวใด
กะซาว่าอ้าย เป็นงานบ่ส่งข่าวส่งข้าวหยังบ่เป็นมีเมียน้อยละบ่ก็วางสิละพ่อ
ไป หาเว้าไรเถาะ มันบ่เป็นคนจังสั้นดอก สูนี่ละแวงใจกันจังสี่แล้วก็มันจิเป็นจังเสีย มันเห็นหยังบ่ขึ้นบ่เกินเนี่ยไว้เนี่ยเชื่อใจกันตัวผู้หนึงไปเหตุการณ์เหตุงานหาเงินหาคำแม่ไหวฮะ
ป่านนี้ก็แค่คิดซื่อๆนี่ละพ่อ
กูจมอยู่เดี๋ยวเนี่ยก็เลี้ยงนี่ละเลี้ยงบ่พออยากพอกินเลี้ยงเขาบ่ใช่บ่ส่งเงินนี่ละ
มันก็โดนเอาเลียให้
นั่นตัวอีแอนอีเอิญไปทางใดบุ บ่ให้พอได้ปรึกษาหารือเลยนี่ไหม
อาจจะจันใจมาไปมาบ่อยากย่างไปทางใดมีแต่วิ่งทะยันเต้นแล่นเอา
บ่ตายง่ายดอก
อาจจะจันใจผู้ชายเน่เห็นกระเทยปัดห้องนาย่ำอยากสีแตกเหล่าจังมาเว้าอ้อยเอา อาจจะจันใจเด็กน้อยนักเรียนมอสั่งมาเจงเมาน้ำโดนกะบ่ได้ มันจะอุ้มไปคมคืน พี่น้องเอ้ย
เด้ปู่แม่ป้ามาแล้วน่ะนะ
ป้าสวัสดีค่ะ
คืออารมณ์
คารวะท่านประมุขกุศลวะ ปวดขาปวดแข้ง
มึงเฮ็ดเป็นจังไหนนะหมูโศกเศร้าโศกาอยู่หนูอกอ่างทางเพมคืออารมณ์ดีคักแท้
เอาพอจะสีโศกเศร้าโศกกาไปอีหยัง ก็สิเว้าข่าวดีสู่ฟัง
มีข่าวดีน้ำบ้านน้ำเมียงเขาอยู่ติ
นี่ เว่าประชาธิปไตยเด่นเนาะ
ข้าวดียังแม่ป้า
เมื่อเช้านี้คอยไปวัดกันยังว่าพอ
เออ
ไปจังหันล่างวัดยุรัดล่างสวดทำความสะอาดเรียบร้อยเสร็จเบิดสู่สิ่งสู่อย่าง
อืม
คอยก็เลยยางมาเงียน
เอามันก็ยังมาเหียนตัว
ขอรถมาพ่อไปซะนี่วันนี้แม่พ่อ
เออมันเป็นหยังบัดชิ้นเนี่ย
ป่านนี้จะไหนจังมาปอนซ่องอันไงข่อยแม่พ่อ
อืม
นี่เป็นซ่องจดหมาย
สองหยังลูกละ
ส่งหยัง
ซ่องจดหมายถ้าข่อยอ่านบอกหรอว่าของผู้ใด
แม่ป้า
คือจะเป็นเขาบักเสียง
ฮะ
ว่าแม่นซ่องผ้าป้าติ
ไม่ซ่องผ้าป่ายังสิเป็นสีนี่เอาพอจะเวิงกันนะข่อยอ่านบ่ออกหรอกพ่อ ฮะ โอ้ยเจ้าบ่เห็นคือจังไหนพอเดี๋ยวนี้เมื่อกันน่ะเห็นบ่ เห็นไปนี่
โอ้ยมันไกลโพดไกลโพด
เห็นบ่
บ่
เห็นบ่นี่
มันไกลโพดหอยฮะ
โอ้ย มานายอีพออะไรเถอะ เออเซ็ตไว้ตาออกสักก้อนน่ะนะ ก็กูใจห้อนให้
ซ่องหยังปู
เอาทางตาเจ้าของเจ้าสาวพี่ปอบ
โอ้ย มันก็ละเมือดเปียดด้านคือกันละนี่ก็ได้
เมื่อกันน่ะเมื่อขวาอาดเมื่อกันน่ะ เพิ่นมาให้สีกสักก่อนเด้อพานาบา สีกเมื่อกันน่ะ มาสูนหลายเจ
มันอยู่ทางในที่แป้ง
ก็อยู่ทางไหนจดตะเกาจดเขาว่าจดหมายมันใส่แป้งบ่สนอกมันสิหอมบ่สนอก
อืม
ไอ้ ที่ใส่ละสู
เฮ็ดเป็นบ่เดี๋ยวนี้แม่ป้าเป็นแต่ได้อ่านได้เบิ่งง่ายบ่
แม่ป้าก็อ่านบ่ออกดอกเอาไปให้บักลาหน่อยเป็นผู้อ่านชูเฮาฟังซะพอ
โอ้ย
หาสวะใส่มือเอ้ยเอาลูกลาพ้น
นี่ล่ะพ่ออ่านดู
อันไหนพอฟังลูก
เดี๋ยวผมสิบอกเด้อปัว
เออ
ปัว
เออ
แม่ป้า
เออ
มันบ่แม่นจดหมายเด้นี่
แม่หยังกะสันน่ะ
แม่นหยัง
ไม่หยังลูก
โอ้ยธนานัดแหมไปซะนี่แหม
ธนนัดไปรษณีย์ยังแปลว่าหยังลูก
แปลว่าหยัง
เอา กับเพิ่นส่งเงินมาให้นั่นแหม่แม่
เงิน
เบิ่งอ่านเบิ่งซื่อๆดีๆขนาดมันซ้องอีหยังสันดิ
ผู้ใดส่งลูกหลานผู้ใดส่ง
นี่แม่ มันเป็นธนานัดรับเงินเด้นี่แม่
โอ้ ไผส่งลูก
กะเอาอีพ่อเป็นผู้ส่งมาตัวแม่ป้านี่นะ
ไอ้ซาตีส่งเงิน
หลายปะไหนฮะนี่บักลาหลายปะไหนฮะนี่
หลายไปไหนลูก
ส่งจำนวนเงินมาตังว่า5,000แม่ปัว
5,000
5,000 5,000 บาท แม่พอบ้านเขาจะแปลเงินใส่บ้านนี่แปลโรงพยาบาลคือโรงพักฮะนี่
เออ
แม่ป้า
หัว
เจ้าก็ใหญ่ซื่อๆใหญ่บ่ฮู้จักความอีหลีเนาะ
เอาก็สั่นกูก็เป็นใหญ่สุดละตัว
อันนี้เพิ่นให้ไปรับยุไปสนีเงินนี่นะ
ไปรับจะไปซะนี่
ครับ
ป้าดพอมาหลายแต่พอไปซื้อน้ำปลอมมาขอน้ำในเด้อพอ
คือหยังก่อ
น้ำปลอม
โอ้ย
ของว่าเป็นสัตว์แตก
หัว
แห่งอึดแห่งอยากอยู่ไปใช้แนวว่าเป็นสัตว์แตกแดกปอดมึงนั่นแหละ โอ้5,000วัดที่ลูกละ
แม่น
ครับ
ไผสิไปผู้ไปเบิกเงินบัดเหนียว
เอามันก็เป็นชื่อของอิสุปานี่บะแมนที่พออ่านมึงกันน่ะ
ที่
พอ
เออ
สุดโรงเรียนบักลา สิเปิดเทอมใหม่พอดี
แม่นอีหลี
แม่สิได้ซื้อ
ผมกับน้องก็สิได้น้ำกันเมิดแม่นบ่แม่
แม่ นไปน้ำกันเบิดเลยมือนี่ไปสนีน้ำกัน
ว่าสัว
ฮะ
กูอยากได้สินกระโปรงแดงคือนักเรียนอนุบาลใช่มันจังงาม
โอ้ย
แม่ป้า
ซื้อกลุ่มจากอันแน่
เบิ้งสังขารเจ้าของก่อนสิไปใส่ชุดนักเรียนอีหยังของเด็ก
โอ้
เอาบ่คือบ่พอ
น้อยนั่น
แม่ป้า
เออ
ทรงงวดหนาแม่ป้าจังเอาตอนนี้ทั้งใส่หนีทั้งซื้อสุดหลายมันกระเบิดเร็วกระแบงไว้แต่กินจนหอดส้นเดือนพอดี
ว้ายแมนอีดีเลยล่ะ
เมียน
ก็จะเขากับมาฝ้าไปตลาดต่อไปแมนบ่สุคนนี่ล่ะดีใจคักมือนี่พอถ้าไปรับผ่อยบ่
เมียน ไปตัด
ลูกแล้ว ไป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 
ไปล่ะไปลูกบ้านนี่
โอ
ป้าจิพาไปเบิก
้
ไปตัดออกพอดีไป
เงินยวน
เงินตั้ง
ไปซะนี่
5,000มันโศกมันหมานอยู่ตัวนี่แม่
ดีใจให้
ไปลูกลาไป
ดีใจบ่แม่
ตักแล้วเว้ย
พ่อคอยลุกน้ำแน่
ไปไปลูกแล้ว
คอยลุกมาได้ อ๋อ
แฟนฟังเอ้ย เป็นจังไดบ่ไข่แจ้งแถลงมาบ่รู้เรื่อง หรือหากมันยังก้าวควงขวงไว้ทาบ่ห้อง บ่อาจยอมศิลปะไอ เป็นน้องใหม่ในวงการ ประสานเสียงบ่ทันนวล คันอ่อนลงบ่ทันได้ หากบ่ใส่คือน้ำขังในนวลมักพร้าวอ่อน โอ้ยแฟนเอ้ยแนววัดตาลงามกว่าเปง ซ้อมน้อยขาบ่มี แม่นสิหอมม่วงมี ยังบ่ทอทุเรียนหวาน ชาติว่าตาลแนวมันงามบ่ต่ำลงดอกเพียงกวย ดวงผมสวยชะตาสัน ถึงยามมายังได้ห่วง โอ้ยแฟนเอ้ย หงบินมาพาอยู่ไต อาศัยสนได้เพิงเงา แม่นหากเบาขึ้นนุ่นงีเอว ก็ปิวเป่าได้ลมพาย อกสบายเข้ามาอย่าเป่าลมให้ลอยข้าง ตั้งแต่มอน นอนอยู่ข้าง ยังมีแก้มแนวเสื้อนุ่น ขอฝากอุ่นไว้กาลุน ดูแลเฮียมไว้หานี่ สิมีคู่ ได้นั่งเทียม ย โอ้ยนี่น้อง พ่อแม่มาไปรับเงินกันเถอะป้า
ไปลูกลาไป
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ครับ
บ้านพี่อยู่ไหนบ้านพี่อยู่ไหนน้องอยากตามไปเยี่ยมยามไถ่ถามอยู่ไหนคนงามน้องอยากจะถามคนดีถ้าฮักกันอีหลีให้ใครหัวจีเสียที่คนงามน้องอยากติดตามและอยากจะถามบ้านเกิดเมืองนอนอยากจะถามบ้านเกิดเมืองนอน ให้ไอ้ไข่มาก่อนบอกเพื่อนซานทางบ้านอายุอายมีคู่เรื่องยังอยู่ว่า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 งทางอายให้ว่ามาเจ้าผู้นาล้านกวงล่วงไก่ต้นไม้บ่แกนล่วงไก่ต้นไม้บ่แกนมีกองแห่และกอกเดียวนังเนืองนางเนืองผู้เนือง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 เศร้าไปเจยไปละชาย อยากไปเป็นคู่เคียงกายอยากไปเป็นคู่เคียงกายแต่ก็ไม่ไหวคิดพันละวันน้องกลัวรถไฟชนกันกลัวพี่ไม่ทันสับรางไว้ก่อนน้องกลัวจะถอนตัวคืนไม่ทันกลัวจะถอนตัวคืนไม่ทัน และคันหักกันให้ใจเบาความจริงให้น้องฟังแน่บ้านพ่อแม่อย่าติพี่น้องของอายนั้นอยู่ใสเป็นลูกไผ่ผัวไผ่ได้อายลูกไผ่ผัวไผ่ได้อายหรือชายยังโสดสิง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 อะโสดโสดสิงสิงอะเบาความจริงเป็นห้างหรือไม่ขอเชิญอายจงว่ามาใครว่าจามาทนนอนเดียวหรือเกี่ยวกับผู้นอนเดียวหรือเกี่ยวกับผู้บังไม่โหสองเหลืองเตอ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 ผู้เตอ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 เมียเพ้อนั่นจังสิคือเว้าซื่อๆมันมีเมียแล้วไปเบาซื่อๆมันมีเมียแล้วไปบ้านอายอยู่ใส่น้องอยากตามไปเบิ่ง ขั้นอายใจถึงสิไปเยี่ยม
แสงพิรุณเรื่องลาง พ่อบันเอาหน้าวาคือลุงป่าผู้มานาง ฝากความหวังเด้อพี่น้องผู้มาจองทัศนา สุปันโน ปริโสยอ่อนลาง ในพรวาสุภาษี ปฏิตังปริตังตุมหางพลังคิดเป็นมิตรแฟนให้แค้นอุ้ม เวลาตุ่มในพุ่มพื้น ไว้สังขารให้ยาวยืน สถายืนอพรทรง นอนหรือนางยาสงองสกีคงสิวงชี ตุลีอุ้มให้สูมเลิง ใส่งามงามดังหน่วยเกิงเวลาเลิงพระเพิ่งแสงกระจกแยงจำแรงหา อุ่นอุ่นลาเพราะว่ายิ้ม กองสนิมอย่ามาไกลแนวเอาปรีจันลายอดพอได้อย่ามาผ่าน ลูกหลานส่งคำอวยพรกินเหลือนอนอยู่ทินบ้าน สำราญคู่ สู่สุคน เจริญล้น ชาติให้เพื่อน
เฮ้ยว่าจะไหนเฮ้ย
ตัวว่าบริษัทแห่งนี้เป็นกันเองดีแล้วก็มีความสุขดีบ่เฮ้ยในการทำงานน่ะนะ
เฮาก็ว่าดีอยู่เด้เพราะว่าจะเป็นคุณนายน้อยคุณนายใหญ่และคุณนายต่อไป
เลขาก็เป็นกันเอง
โอ้ผมเฮารู้สึกว่าเป็นกันเองและก็เรียกการเงินการค้ำเฮาก็ว่าโอเคอยู่เด้เพื่อน
แม่นเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วตัวได้ส่งเมื่อบ้านไปได้ส่งให้พ่อน้อยยัง
ปาด ส่งตั้ง5,000พุ่นอ่ะ
โอ้ดีตัวละเฮ้ย
เฮาว่าเขาท่าเขาท่า
พวกเขาก็เก็บออมล้อมริบไปอยู่
ถ้าหากว่าเป็นจังซี่เด้อ เฮาคิดว่าหนี้สินนี่อีกบ่โดนบ่นานดอกคือสิเบิดอยู่
แม่นเฮ้ยเพื่อน แต่ว่าตอนนี้มันพักเที่ยงพอดี
ถึงเวลาพักเที่ยงพอดี
ตัวพ่อหิวเข่าติเฮ้ย
ว้าย
คือเก่าคือเก่า
สังกาถามแต่คือเก่าแนวใด
เอาก็ออกมาพุท15 บาทนั่นเอง
อ๋อ 15 บาท
เดี๋ยวเฮ้ยอย่าเฝ้าหมอ
ยังเหรอเฮ้ย
เพิ่นนี่ค่าแรงหลายกว่าหมู่ได้ตั้งว่า450เฮาได้
เอา
350ใส่เฮาออกหลายจังได
เอา มันบ่เกี่ยวกันเด้เฮ้ย
ขาแรงเขาหลายกับสิเป็นอย่างละเฮ้ยมูพวกกันแหม
เฮาอยู่น่ะเฮาก็กินซ้ำเก่าเฮาก็อิ่มแค่15 บาทตัวจะกินหลายตัวก็ออกหลายเฮาบ่ว่าได้เหรอเฮ้ย
เอาจังสี่ซะเฮ้ย
เอาแบบไหนอีกวันนี้
เฮาเอาหยอกตัวซื่อๆดอกหมอ
แล้วไป
โอ้ยหามึงก็ยันมูเกียด สูน่ะว่าต้องคิดยากหยังเมื่อนี้เราจะเป็นคนเลี้ยงเองเปลี่ยนกันเลี้ยงดีกว่า
แม่นบ่เฮ้ย
แต่ว่า
ได้ว่าหยัง
เขามีความคิดขึ้นฮอดบ้านนอกที่สุดเลยมาหลายเดือนแล้วนั่นน่ะ
คิดก็ต้องอดเอาซะก่อน
คิดฮอด คิดฮอดบ้าน
เออ
มันเกี่ยวหยังกับอาหารกลางวัดมือนี่
อาหารกลางวันมื้อนี้ต้องเป็นตำบักหุ่ง
โอ้โห
ใส่ปลาแดกตวงตวงใส่บักกอกพร้อม
โอเคโอเค
มองใดมันขายกูจะไปหาซื้อมาเลย
ดีดีอันแนวใดมันประหยัดเฮาแหงมักเฮาแหงชอบเพราะว่าเฮาน่ะเป็นคนมีครอบครัว
โอ้ยจะบอกให้บักทางกล้องวงจรปิด
ไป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  กูเพ้อกูลืม
ไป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 
ไปเฮาไป
ปิ้งไก่กูก็สิซื้อมื้อนี้กูสิเลี้ยงสูไป
15 บาทเด้อเฮา15 บาทซ้ำเก่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย ย้อนความทุกข์ความจน มาทำการทำงานได้เงินได้คำที่กินหยังอยากหยังก็คิดแต่น้ำลูกน้ำเมีย
สติ
เอ้า
สติคะ
สวัสดีครับคุณนาย
แม่นหวายดูให้
โอ้กับคุณนายเป็นคุณนายเป็นเจ้านายผมเป็นผู้มีพระคุณผมก็ต้องไหว้ตัวครับคุณนาย
โอ้ยเป็นคุณนายก็บอกกันเองบอกคะ ค่ะคัสนก็เอาไว้หันละ สติเป็นยังไงมาอยู่บ้านเขาน่ะ สบายใจบอดีบอ
คุณนายว่าจังไหนก็ครับว่าหัน
มาอยู่บ้านเขาน่ะดีบอ
คุณนาย
หืม
คุณนายก็ขี่เล่นเนาะครับ
เอา
กะสบายใจดีอยู่ครับ
เรื่องการเรื่องงานพ่ออยู่บอเงินเดือนน่ะพ่อใส่บอ
โอ้ยคุณนาย บ่เรื่องการเรื่องงานน่ะกับพ่อทำได้อยู่ครับบ่หนักจนเกินไป สำหรับเรื่องเงินนะครับคุณนาย
พ่อใส่บ่ล่ะ
พ่อเรื่องเมืองพ่อเนี่ยมันกับบ่มีแล้วครับผมก็ได้ยินตั้งแต่เมี่ยงพ้นทนแล้วครับ
สติ
ครับ
ว่าเรื่องเงินค้ำกำแก้วนั่นน่ะขั้นเจ้าของอยากได้อีกน่ะมันก็บ่ยากเด้ล่ะว่าแต่เจ้าของ มีงานพิเศษให้เฮ็ดหลายๆอย่างอยากเฮ็ดบ่
เจ้าของ ว้าย คุณนาย
ฮะ
คือว่าดีนะครับ
เว้ยงานพิเศษดีขึ้นอย่างเด้
บอกอยู่นี่หมายความว่า
งานเบาๆชอบๆนึงเด้เดี๋ยวนี้
คุณนายมีงานพิเศษให้ผมเฮ็ด
แมน
ถ้าผมเฮ็ดงานพิเศษให้คุณนายได้
แมน
คุณนายก็สิเพิ่มให้ผม
เพิ่มให้บักหลายเลยรถก็สิออกให้
อุ้ยครับคุณนาย
เว้ยบ่ต้องอยากอายดอกมันมีผู้ใดดอกสู้นั่นไปหากินตำบักฮุงอยู่พุ่นน่ะมีแต่เฮาสองคน
คุณนายครับ คุณนายครับ
หืม
เว่าเรื่องการแรงงานเนี่ยผมบ่หิดอกครับ ขออย่างเดียวขอแต่ให้ผมนี่มีรายได้เพิ่มผมเต็มใจเต็มใจมากๆเลยครับคุณนาย คุณนายบอกผมมากครับ ว่าการว่างานที่คุณนายจะให้ผมไปเฮ็ดแต่งานพิเศษอ่ะ มันเป็นงานอีหยัง
เฮ็ดได้แท้แม่นบ่
เฮ็ดได้แท้ครับว่าแต่ขึ้นค่าแรงให้ผม
ขึ้นแท้แน่นอนงานน่ะสำบายเลยบ่ได้ยากบ่ได้อีหยังปีนงาขาม
อีหยังก่อครับ
ปีนงาขาม
อุ้ยเดี๋ยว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  งานง่ายๆเงินดีๆปีนง่าขาม
แมนเฮ็ดได้บ่
มันต้นสูงบ่ครับ
บ่ต้นพอดีพองาม
ต้นซ้ำไหนครับงาเข้ามันอยู่สูงบ่
โอ้ยงาเข้ามันก็อยู่พอเพียงนี่ล่ะ
พ่อเพียงนี่
พอเพียงนี่แหม่ นี่แหม่พอเพียงนี่แหม่
ค่าแรง ค่าเฮ็ดได้ค่าแรงหลายปานใดครับ
ค่าแรงนี่เพียบเลย
เงียบ
ให้25,000ออกรถให้อีกพร้อม
ป๊า ด
คันขึ้นได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวแบบเพชรยังบันนี้ฮะ
ต้นมะขาม ต้นว่าต่ำบ่สูงเพียงนี้ ถ้าขึ้นได้ให้25,000อุ้ย
ออกรถให้พร้อม
ขามหวานขามสมครับ
คันขึ้นไปฮอดพอดีพองามนี่สมค่อยๆคันขึ้นไปฮอดกลางๆนี่หวาน ไปจังซี่แล้วยังว่า
หวาน เฮ้ยแสดงว่ากกขามกกนี่มันต้องขึ้นยากได้นี่
เอาบ่ยาก
ค่าแรกมาจังสูง
บ่ยาก
แสดงว่ามันต้องมีมดแดง
บ่มี
บ่มีมดแดงถ้าบ่มีมดแดง
บ่มีมดแดง
มันก็ต้องมีแมงบง
โอ้ย
แมงบงตะเล่นกับว่าเป็นตะยาน คุณนายครับ
ฮะ
แสดงว่าต้นมะขามต้นนี้มันต้องมีแมงบงกาบ กาบถึกแล้วแหละอุ้ยขนเต็มมืออาญะ
ชาติชาติมันบ่แม่นจังสัน
ชาติย่านครับชาติแพ้ขนวงครับ
มันบ่แม่นแมงบง
มันเป็นหยังครับจน
เฮ้ยจะเป็นปึกไข่ปึกขาด
ห่วยขั้นเราเรียนกกขามกับแมงบงขนมันกับของคู่กันเนาะ
ยับไปใกล้ๆ ยับ นี่สิเว้ามานี่สิเว้าให้ฟัง
ครับ
มันบ่แม่นอันนั้นก็ยังว่าห้ามขา เฮ้ย
นาย
จักบ่เงินดี
คุณนายครับ
หื
คุณนายบอกหยอกผมมาดิครับ
เอาว่าหยอกจังไหนคันว่ามีลูกมีเมียอีหลีคุณนายให้เลยให้ชาติแท้แน่นอนเดี๋ยวนี้เขาอะแอบปิ้งเจ้าของหมู่จักตี
นาย
เขาจันเขาเสกขึ้นมาอยู่ทางเงื่อนใกล้ๆตี
หาบอกไปทัวร์หลายต่อครับ
เอาว่าไปทั่วจังไหน
ผมเนี่ยมันแค่ ลูกน้องอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ดอกคุณนายคุณนายจะมาหาเบาเหรียญไร ไปครับไปอย่ามาหาหลอกผมแนวนี้
มันเป็นตาสั่ง ไม่ขี้ไล่ขี้ขาดเนาะ
โอ้ยน้อง
สติเอ้ย อีนางมองเห็นอายชายผู้ดีรูปหล่อ
บอกไปทัวร์ให้
พอ ปั่นแทนแตงปั่นปั่นไว้เป็นคู่กัน
ตายไปที่นี่
ใจ
มาลำบากใจเธอไปที่นี่
สาวนางนี่ฝันพอ อยากเอาชายมาเป็นคู่
ห่วย คุณนายห่วย
ตู้ โอ้ยเงือ
คุณนายอย่าเห็นจังสีครับ
มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้แม่ นี่บ่แม่นกะหังดินี่คนคนคน
ผมยาน
คน
กะยานเนาะ
ย่านเฮ็ดหยัง
มา
บ่อมเลือดดอก
หรือจังสีผมกะยานเนาะกับควายมากควายมากเนี่ยตัว
ชาติเอ้ยนางมองเห็นอายชายผู้ดีรูปหล่อ อยากได้น้อ คิดอยากเอาเป็นครูสอนล้อนรวมความพไม
โอ้คิดยากหลายต่อครับคุณนาย
เหตุจังไดจังสิได้มาเป็นครูนอนแฝง
เอาที่นี่ไปกันไงแล้ววัดที่นี่
อายชาติ เจ้าคิดอยากมีแห้ง
เดี๋ยวคุณนาย
อีหยังอีก เจ้าห่วงอีหยังทั้งไหนเดี๋ยวนี้
จังไหนจังกล้าว่าอ้ายชาติ
เอากะว่าอ้ายนั่นตัวแม่นเป็นผู้หญิงปานไหนเฒ่าปานไหนเขาก็สิเอิ้นเจ้าของอ้ายคือเก่านั่นตัว
ให้เกียรติผมปานนันติครับ
ไก่เกียรติตัวกันยังว่ามาแข้งกันยังว่า
อันนี้ละอันกูสิบ่อยู่ครบปี
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่